คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Oppo เอฟ สิบเอ็ด Pro นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ สีจอเพี้ยนนะคะ สัมผัสไม่ได้ อันนี้เปลี่ยนจอตัวใหม่ไปแล้วนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับปุ่มเมนูปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสีจอ สีจอไม่เพี้ยนนะคะ ไม่มีรีพิเซลนะคะ ต่อไปชาร์จไฟ นี่นะคะ ชาร์จไฟปุ๊บ ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่นะคะ สัญญาณซิมขึ้น สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดสี่ สัญญาณซิมขึ้นสองขีด Wi-Fi ใช้ได้ นี่นะคะ Wi-Fi ใช้ได้ ต่อไปบลูทูธนะคะ บลูทูธใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปปลดล็อกแบบสแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้า นี่สแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปปลดล็อกแบบสแกนหน้านะคะ ปลดล็อกแบบสแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า อ๋อกล้องหน้ามันเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าลูกค้าใส่รหัส เอาไว้ ต่อไปแฟลชนะ แฟลชใช้ได้นะคะ บันทึกเสียง บันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินนะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
โฆษณาทั่วไป
เซ็นเซอร์ตอนโทรดับลำโพงล่าง
เพิ่มเอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กดสอง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษจาก เอ ไอ เอส กดสาม
เช็คเสร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ